สวัสดีพ่อช้าง อันสิอธิบายเด้อค่ะนี่อยู่บ้านพ่อช้างเด้อจ้าเพิ่นไปไปหาหมอบ่ได้ อัน หมออยู่บ้านเวอเด้อค่ะเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นอยู่กับเมียเพิ่นก็เลยได้มาเบิ่งเพิ่นเองค่ะนี่มาเบิ่งเพิ่นอาการที่เพิ่นเป็นที่แรกที่แรกกันเพิ่นวูบเนาะค่ะเนาะพ่อช้างวูบแม่นบ่
อืม
นอนโรงพยาบาลสิบสี่มื้อเลยผ่าผ่าตัดคอเนาะผ่าผ่าช่วงนี้เนาะผ่าช่วงนี้
อืม อืม
พอได้เป็นเจ็ดเดือน มันมันมันสิเป็นลักษณะนี้เนาะนี่นี่ลักษณะนี่ได้จ้ะเจ็ดเดือนนี่มันสิเป็นเป็นลักษณะขาจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่อธิบายนี่มัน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 เฮ็ดได้เที่ยที่หกแล้วเนาะพอสร้างเนาะ
อืม
นี่เที่ยแรกสิเป็นจังซี่เด้อจ้ะอันนี่จ้ะเที่ยเที่ยที่หกนี่มันเหยียดง่ายจ้ะนี่เห็นบ่มันมันสิออกง่ายนั่นนั่นแต่กี้มันสิดีดมันเหยียดบ่ออกอันจับบ่ออกที่แรกหั่นจ้ะที่แรกมันสิมันมันสิบ่เหยียด มันสิบ่เหยียดให้เฮาเลย
เอาคืองอขาเลย
นี่เที่ยที่หกแล้วจ้ะนี่แต่กี้มันมันติดเลย ติด แกะแกะแกะมันสิดีดบ่ออก แกะออกก็ดีดเข้ามาเนาะจ้ะเนาะนี่พอสร้าง อันแขนนี่ก็เหยียดได้เหยียดซ้ำใดได้พอสร้างเอาเหยียดเบิ่งกันน่ะแขนนั่นเหยียดสุดนั่นแต่กี้มันมันสิกอดเอิกแต่กี้มันสิกอดเอิกได้จ้ะพอสร้างเที่ยวที่แรกๆนั่นนี่เที่ยวที่หกให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเหยียดนั่นให้ให้คนที่เป็นมีกำลังใจได้จ้ะที่เห็นว่าต้อง ทุกอย่างมันมีแนวแก้ไขได้ ให้มีกำลังใจด้วยจ้ะมองมองแค่ไหนพอสร้างเหยียดมีมองมองเดียวนะค่ะพอสร้างเป็นอันพอสร้างนี่เป็นอันเส้นเลือด เส้นเลือดพลิกในสมองขาดหัวใจเนาะจ้ะเราจึงเป็นโรควูบวูบเราก็เลยเป็นอัมพาตเนาะจ้ะอันอีสานที่บอกเด้อค่ะว่าอันตรงที่พาเราเป็นอันอยู่ใสพอสร้างเป็นอยู่นี่เด้อค่ะ เสียดอันเส้นแล้วพลิกจ้ะนี่เส้นเส้นแขนนี่พลิก หัวใจเรากับสมองเราขาดเลือดเพราะว่าตอนเฮ็ดให้พอสร้างบ่ได้เฮ็ดหม่องอื่นเฮ็ดหม่องนี่จ้ะนี่สองหม่องกับแขนนี่ขากับแขนแล้วเหยียดออกสองหม่องนี่จ้ะนี่เบิ่งไว้เด้อพวกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือพวกวิงเวียนอยู่ เนี่ยจ้ะเพิ่นเป็นอยู่นี่นี่เพิ่นเป็นอยู่หม่องนี่นี่กดกดหม่องนี่กับหม่องนี่เลยจ้ะนี่นี่กดโดนๆนี่กด กดนับถึงฮอดสิบก็ยกให้เลียดแล่นเด้อจ้านี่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 หม่องนี่เด้อเบิ่งไว้พวกใดวินเวียนเบิ่งไว้วูบคันปล่อยไว้มันสิเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานหม่องนี้เฮาพลิกนี่ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดงานหนักนี่หม่องนี้เราพลิกพลิกมันสิแข็งคือหิน วิธีกดก็กดโดนเติบอยู่แล้วมันจังสิเลียดแล่นได้มันแข็งนี่หม่องนี่แล้วก็นับฮอดสิบก็ยกเด้อจ้า อีสานบ่ได้เฮ็ดหม่องใดให้พ่อสร้างเลยเฮ็ดหม่องนี่ล่ะสองข้างนี่ล่ะแขนกับขาดีดดงออกเลย เพราะว่าสาเหตุที่แรกเราเป็นอยู่นี่ ให้เบิ่งไว้เด้อจ้านี่ ให้เบิ่งไว้เพราะว่า เส้นเลือดขาดสมองหัวใจสิอยู่จั่งซี้เด้อค่ะนี่อยู่แบบนี้นี่เนี่ยวิธีเฮ็ด กดไหล่ลงมาเด้อจ้านี่กดไหล่ลงมานี่ แล้วก็มาแจ้อยู่นี่นี่นี่หม่องสำคัญนี่หม่องสำคัญหม่องนี่กับหม่องนี่เด้อจ้านี่นี่พอสร้างที่แขนเหยียดขาเหยียดได้บ่ได้เฮ็ดหม่องใดเหยียดดงดงออกเลยอยู่นี่คันเลยเหยียดแต่มือแรกมือสองมือสามเที่ยวสองเที่ยวสามเหยียดตรงเลย อันนี้เที่ยวหกแล้ว สีสันแล้วก็ดีบ่คือเที่ยวแรก จากหน้าดำๆก็ขาว เหมือนตาเบิ่งแหน่พอสร้าง ขายบ่
ครับ
เออขายอยู่ ดีขึ้นก็เที่ยวหนึ่งเที่ยวสองบ่
อืม
เหมือนตาแน่เพราะว่าเพิ่นเบิ่งพอสร้างอยู่เว้ากับคนไข้กันน่ะว่า ยังมีหวังอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่า
เว้าแหน่
เหมือนตาเว้า เพราะว่าย้ำบอกคนที่เขาเป็นคือพ่อสร้างได้ว่าเฮ็ดแล้วมันมันเบาคือจั่งใด
เบา
แขนขาก็เหยียด
ดีขึ้นบ่
อืม
ดีขึ้นบ่
ดีอยู่
เออ ดีอยู่ จากที่เราคนดำๆเนาะจ้าสีสันแล้วก็นี่ฝ้านี่หน้าสิออกเพราะว่าเลือดเราแล่นเฮาเฮ็ดจูนสมองเราขาแล้วก็เบาเด้จ้าบัดนี้แต่กี้ขาหนักเนาะนี่ขานี่เหยียดได้แต่กี้มันแต่กี้มันเหยียดบ่ได้มันมันมันติดแขนก็ติดเหยียดออกได้อยู่เฮาก็ต้องดึงโดนละแล้วดึงโดนมันก็ทกเข่าคือเก่าอันเฮาแตงสิมันสิทกแต่กี้มันบ่ทกเห็นบ่แตงสิมันบ่ทกแต่กี้มันจับมันสิทกบึบเข้ามันเอาออกก็ได้นี่ล่ะจ้าเส้นเลือดในสมองขาด ขาดเลือดนี่จ้านี่บัดนี้ขาเราเริ่มเบาดิจ้าเห็นบ่ขาเราเบาเบาขาเบานี่แปลว่า เราใกล้สิย่าง เราใกล้สิลุกนั่งแล้วนี่ เราจังน้อยแล้วก็เปลี่ยนท่าพลิกท่าพลิกท่าพลิกได้แล้วก็ท่านั่งจ้ะเพราะว่ามันเบาเที่ยวที่หกแล้วนี่เห็นบ่นั่นเบาจับไว้แต่กี้ต้องจับสองขา นี่ละจ้า <coughs> อันคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้านี่ละจ้ะ